ครับวันนี้อยู่กับช่องสองสีสายหาสาระนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำแอปอ่าเป็นแอปขุดนะ ตัวนี้ก็เปิดมาค่อนข้างนานแล้ว มีชื่อว่าอ่า Pi Network นะครับ อ่าในส่วนของแอปนี้เนี่ยก็เปิดให้โหลดตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคมปี หกหนึ่ง นะครับ อ่ะ ตัวนี้อัปเดตเมื่อวันที่ อ่า สี่ มีนาคมนะครับ ปี หกสี่ นะ อ่ะก็ลองเข้าไปดูข้างในนะครับ วันนี้ผมก็เพิ่งแกะมาเหมือนกันนะครับ ลองไปดูช่องอื่นเนี่ยเขาจะมี ค่า เค วาย ซี อะไรนี่แหละ แต่ว่าตัวนี้มันเพิ่งอัปเดตมาใหม่หรืออะไรเนี่ยฮะ ผมก็ติดตามมาจาก ในกลุ่มนะครับ ตัวนี้มันสามารถสมัครผ่าน Facebook แล้วก็เบอร์มือถือนะครับ อ่ะแล้วก็มาจิ้มตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะให้ขุดนะ อาจจะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง พายต่อ ต่อชั่วโมงนะครับอ่ะ เราจิ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะโชว์นะครับ อันนี้ผมเพิ่งคลิกไป แปด นาทีที่แล้วนะครับ ก็คือ หนึ่ง วันเนี่ยเรามาจิ้มครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะขุดให้นะ ในส่วนของค่าเงินเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันจะถอนยังไงนะแล้วแล้วมันหนึ่งพายเนี่ยมันได้เท่าไหร่ ส่วนตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยมันก็ได้เลยนะครับ เนี่ยผมเพิ่งโหลดแอปมา แปด นาทีที่แล้วนะครับ ในส่วนของตัวนี้ภาษามันไม่มีภาษาไทยนะ มีแต่ภาษาอื่นนะครับ ก็เราก็เป็นภาษาอังกฤษไว้แหละ คลิกมาตรงสามขีดนะครับเนี่ยตรงนี้ มันจะมีพวกโปรไฟล์นะครับเนี่ย ก็คลิกเข้ามาโปรไฟล์ได้นะครับมาเช็คดู มันจะมีตรงใส่โค้ดต่างๆนะครับเนี่ยมันจะ username โค้ดเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถนำไปใส่ได้เดี๋ยวผมแปะไว้ข้างล่างให้นะครับแล้วก็ เป็นลิงก์นะครับ อันนี้เราก็มาขุดเฉยๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Earn Pi นะครับ เดี๋ยวลองคลิกดูก่อน มันก็อยู่ในนี้หมดอะมันจะให้ขุดนะครับ อืม อันนี้จะได้จากเพื่อนเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเพื่อนมาสมัครต่อเรานะครับ ผมมองมันเหมือนกับแอปเกมี่นะเนี่ยเราก็มาจิ้ม อ่าเหมือนเกมี่อ่า เขาเรียกว่าอะไร เอ อาร์ ซี แปด นะครับตอนนี้มันอัปเดตใหม่แล้วมันขุดไม่ได้นะครับมันต้องเล่นเกมเล่นอะไร แต่ว่าตัวนี้มันมีมาให้ขุดนานละ เราก็มาขุดไปเรื่อยก่อนนะครับ อ่ะเราก็รอดูการถอนนะ ตัวนี้ผมก็หาช่องทางการถอนเหมือนกันนะครับเพิ่งมา อ่าเพิ่งมาติดตามนะครับเราก็โหลดมาขุดไว้ก่อนนะครับ อ่ะช่วงนี้ PayPal มันเดี๋ยวมันอัปเดตนะเราก็มา หาหาสายคริปโตนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะใครที่สนใจก็สามารถโหลดข้างล่างคลิปได้นะครับหรือว่า อ่ะมาโหลดใน Play Store ได้นะครับเนี่ย อ่ะก็ชื่อตามนี้นะครับ Pi Network นะ อ่ะโอเควันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ